ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพระเอกของท่านนักร้องของคุณนพรัตน์ไม้หอมครับและฉากนี้พบกับหัวหน้าผู้นำทีมงาน นพรัตน์ไม้หอมครับท่าน
ชีวิต ผ่านพ้นมา เป็นเวลา เนิ่นนานปี
เสียงปรบมือครับ
คืนคม ตรมหรือดี ชีวิตไม่มี ความแน่นอน โลกมนุษย์ สุด กำหนด เหมือนรับบท ตัวละคร กลับกลอก และโลกโลน โยกโยน กันเหลือเกิน
พบบทบาทการแสดงของพระเอกนพรัตน์ไม้หอมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ กดรูปหัวใจให้กับพระเอกนพรัตน์ไม้หอมครับ
กล่าวความตามบทกลอนณดงดอนใกล้โคตรเคิน คืนคม สังคมเมิน ชีวิตต้องเดิน อย่างเดียวได้ ไม่มีมิตร ไม่มีหมู่ ไม่มีคู่ ไม่มีใคร ชีวิตมีแต่พี่ชาย น้ำใจ สุดแสนดี
ไอเด็กคนนี้ล่ะที่ฉันกับไอ้ก๊อฟ เอามันมาเลี้ยง ดูสิโตเป็นหนุ่มเป็นนั่น
เอาป่ารก เป็นบ้านเรือน เอาแสงเดือน เป็นไฟลี เก่งกวางช้างชะนี อยู่ที่นี่ เป็นพี่น้องกัน ชีวิตข้า มามีเหตุ นามข้าเวท ชยัน ขาดแม่พ่อ ท้องละมาน ทุกคืนวัน ข้าวอน
อย่าไปคิดอะไรมาก ข้าสองคนเนี่ยไอ้ก๊อฟไปไหนวะเนี่ย
ชีวิตคนเรามันเลือกเกิดไม่ได้ ฉันก็ไม่นึกเลยว่า เมื่อยามที่ลืมตามองโลก พ่อแม่เป็นใครก็ไม่รู้ มีเพียงพี่สองคน ที่เป็นทั้งพ่อและเป็นทั้งแม่แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ฉันแปลกใจ
มึงคุยกับใครอ่ะ
ฮะ
มึงคุยกับใครอ่ะ
อ้าว แล้วนี่ยังไงเล่าไอ้เด็กคนนั้นที่มีคนเอามาให้เราเลี้ยงอ่ะ
ก็กูยังเลี้ยงอยู่นี่อยู่เลย
อะไรของมึงเนี่ย
พี่เลี้ยงใครเนี่ย
เด็กไงเอาเวชยัน
ชื่ออะไร ฉันเวชยัน
มึงบ้าเปล่า
พี่เลี้ยงฉันมาตั้งแต่เล็กจนโต
มึงไม่ผ่านวัยเด็กมาเลยอ่ะ
ผมเป็นเด็กแล้วตอนนี้ผมโตแล้วพี่
มึงแพ้ผ้าอ้อมป่ะเนี่ย
พี่เราอยู่ด้วยกันจะมาแกล้งกันสิ
เลี้ยง
อ๋อ
เอาแล้วไงพี่สองคนนะเอาอย่างนี้แล้วกันฉันมีเรื่องอยากจะถามพี่เดี๋ยวผม
อยู่ในที่กันดารมันก็เป็นแบบนี้ ใช่
ไปรับเบี้ยก่อน
เออมึงมีเรื่องอยากถามกูใช่ป่ะกูฟังไปถามเขาด้วยมีของกูเปล่า
เดี๋ยวก่อนกูยังไม่รู้เลยเนี่ยมึงเอาอะไรให้มันกินเนี่ยเอานมที่ไหนให้มันกิน
เอาก็นมเสือแม่ลูกอ่อนหลัง
นี่มึงเอานมเสือให้มันกินเหรอ
ขอขอบคุณป้าไพเราะนะครับจากหาดวอนนภานะครับมอบ
เฮ้ย
อ้าวหาดวอนเล่นเขา
รางวัลให้นะครับ
ขอบคุณมากครับ
เล่นกันได้แล้วนี่หาดวอนอ่ะ
เมื่อไหร่ครับเมื่อไหร่
หาดวอนปีหน้า
อ๋ออ้าวเลื่อนแล้วเหรอ
นี่ฉันมีเรื่องอยากจะถาม
อืม
ทุกวันพระ8 ค่ำ 15 ค่ำ ฉันจะรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัว
อืม
แล้วก็หมดสติไปโดยที่มันไม่รู้สึกตัวเลยว่าฉันทำอะไรไปบ้าง
เฮ้ย
มันมีร่าง
มันเกิดขึ้นจากอะไร
ใช่หรือเปล่า
พ่อปู่ปะวะ
มัน <laughs> จะบ้าได้ไง
พ่อปู่มันสิงมั้ย
สาเหตุที่มันเป็นเนี่ยหรือว่าจะเป็นเพราะมึงเอานมแม่เสือให้มันกินเนี่ย
กูก็ไม่มั่นใจอะสิ
มันคงไม่ใช่หรอกมั้ง
อาจจะใช่ก็ได้
ฮะ
ไม่แน่ว่ะแต่อาจจะเป็นอาการของวัยรุ่นแหม
พี่พูดอะไรกัน
วอยรุ่น เฮ้ย
พอบอกวัยรุ่นหูดีเลย โอ้ยตื่นเต้นทุกนาที
เอาเถอะนะอาการแบบนี้มันไม่ได้เป็นตลอดแต่ว่า
เออ
ถ้าเกิดว่าเรามีเงินมีทองพาเองไปรักษาในเมือง
พาฉันไปรักษา
มันจะหาย
และพี่ก็เตรียมยาไว้เลย ถ้าฉันมีอาการเมื่อไหร่
อืม
เอายาให้ฉันกิน
สบายมากเรื่องนี้
ฉันจะได้หาย
ไม่ต้องห่วง
และสิ่งสำคัญที่สุด
ใครครับ
ไปรับรางวัลรับรางวัล
เฮ้ยสองคน
เอาไปสองคนเลย
สามคนสามคน
สามคนโอ้สามคน
สามคนเลยฮะ
สามคนเอ้ยท่านี้ไม่ใช่กูแน่อันนี้ท่าพงนะ
ยาวทำไมอ๋อยาวๆไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นอะไรครับ ของผมไม่ต้องยาวนะขอแค่คนละแบงค์คนละใบคนละใบคนละแบงค์คนละแบงค์คนละใบวะ
ขอบพระคุณครับคนเพชร
ขอบคุณพี่คนเพชรนะครับรถติดถ้ามาช้าไปหน่อย
ครับผม ไม่เป็นไรครับมาช้าก็ยังดีกว่าไม่มานะครับ
ขอบคุณ ครับผม
ครับผมและอีก200กว่าคนเขาทำอะไรอยู่นะไม่คิดจะให้กันบ้าง
ขอบคุณครับ
เรื่องสุขภาพร่างกายไม่เท่าไหร่ ลาล่าลูลู
ใครคือลาล่าลูลู
จำได้ เอ้าที่มันอยู่ในช่องโจรนี่ไง
ผู้หญิง
เหรอ
เมื่อก่อน
ชื่อลาล่านามสกุลลูลู
นี่อาทิตย์เดียวกูไม่ได้มานี่มึงเป็นขนาดนี้แล้วเหรอ
เอาถามพี่เขาอ่ะ
กูไปเอามาไว้ทำกับข้าว
อ๋อ
เอามาไว้ทำกับข้าวเป็นแม่ครัวเลี้ยงพวกสมุนโจร
อ๋อ
อยู่คนเดียว
ก็สมควรเลยไอ้เหี้ยรูปร่างอย่างนี้ สมควรอยู่คนเดียว
ฟังกูร้องให้จบก่อนเลยกูลืมเนื้อเลยกูสาท่องมาเนี่ย
นี่ลูลูลึก
ไอ้ชิบหาย
เหี้ยออกมาเป็นกระสู้เลย
มึงนี่หูไวจริงๆเลย
เขาชื่อลาล่า
อ๋อ
เลยลืมเลย
ลาล่า
เอาใหม่เอาใหม่อยู่คนเดียว
กูต้องมานั่งฟังอะไร
เปล่าเปลี่ยว
มึงอย่าไปแย่เขาสิ
เขาคำควรคำควร
เขาข้ามคุณ
ไอ้ชิบหาย กูไม่ร้องแล้ว พี่เวชยัน
โอ้โห
อยู่หรือเปล่า อ่ะ
มึง
พูดดีกว่าร้องว่ะ
ขอบใจหานางโกงด้วยนะ พุง
อย่าไปเรียกเขาพี่มัน
กูจับฉลากได้
แสลงใจ
พี่เวชยัน
นี่ที่มึงบ่นหานี่ไงมาแล้ว
พี่วันชเยศ
ว่าไง
เวชยันเวชยันวันจะเย่
ไปเคลียร์
อยู่หรือเปล่า
เลยกู
ไปเคลียร์ไปเคลียร์
อ่ะ
เราไป
มาทำไมเนี่ย
โอ้ย
ฮะ
ไม่ได้มากินไม่ได้นอนไม่หลับท่านถ้าไม่ได้มานี่กินข้าวไม่ได้เลย
กินไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระส่ายเป็นอะไร
ก็คิดถึงเขา
โอ้ย
กูไม่เป็นอะไรตับนี่กูไม่ได้
โอ้ย ฮะ
ตับนี่กูไม่ได้
อะไรเหรอ
มึงมาไว อยู่ไหมอ่ะ
มาช้าก็ไม่มีมาไวก็ไม่มี
ก็มึงรู้แล้ว
อยู่สิจะไปไหนอยู่ในซ่องอยู่เนี่ย
พี่เวชยัน
ซ่องโจรซ่องโจร
เฮ้ยไอ้แมวเดี๋ยวถีบไปนู่นอีกชิบหาย
เลือด
พุ่งมาตรงเดช
โอ๊ย
อะไร
ยอก
ฟันกูหักเลย
ทำไมฟัน
มาแล้ว
แมวฟันปลอมยังหักอีกเหรอ
ฟันน้ำนมฟันน้ำนม
พี่เวชยันเป็นยังไงบ้างเป็นไรตกใจทำไมอ่ะ
ปีนี้มึงหานางโกงรุ่นนี้แล้วเหรอ
ลาแล้ว
ไม่เคยเห็นหงแปลกเหรอ
น้องลาแล้ว
มา
ลูลูลาลูลูลาล่า
ลาลา
น้องลาล่า ลาก่อน
ช่างเหมาะกันซะเหลือเกิน
ไปด้วยกันไง
เว้ย
ไปด้วยกันไปคุยกับลากมะม่วงด้วยกัน
ลา
เดี๋ยวมีอะไรมาหาพี่อยู่ดิ
ลาลา อันนี้ไม่ใช่ลาลาอันนี้ลาไปเลย
เขาเป็นวัยรุ่นกันอยู่
ฉันมีอะไรจะบอกอ่ะ
มีอะไรจ๊ะ
ฟังนะ
หาตู้ให้คนดูเลย
เล็บเหลืองมากนะแมว
แหมคู่เรานี่มันสูสีกันที่สุดเลยนะเนี่ย
หากฉัน
ใช่ใช่ ขอบใจ
มีเวทมนต์
อะไรจ้ะ
เพลงที่อะไรนักหนามะ
เพลงเก่ากูงัดมาเลย
ใครว่าเพลงใครร้องเนี่ย
อ้าวแสงระวี
แสงระวี
อ๋อแทงเราเวีย
แสงระวีรุ่งโรจน์
แสงระวีสุนทรีไอ้เรื่องแสงสุรี
อ๋อแล้วแสงสุรี
เกิดไม่ทันใช่ไหมเนี่ย
ไอ้ยี่ป่ายเอ้ย
หากฉัน
ไอ้
มีเวทมนต์
เฮ้ย
เป็นแม่มดมีฤทธิ์มันในนิยาย จะเสกเธอให้สนใจ ให้เธอยอมมาใจทั้งใจกับฉัน
ดูสวยๆไปเยอะแล้ว
ถ้าหากเธอ
ดูแก่ๆกันบ้างเถอะ
ยังดื้อดึงยังขัดขืนก็คงต้องใช้กำลัง
เฮ้ย
จะเสกเธอ ให้เชื่อฟัง ให้บอกฉันดังๆว่ารักสักหน่อยหากเธอเป็นผู้ชายเอาอะไรก็ว่ามา
เอาอะไรก็ว่ามา
ไม่
จะขี่ไม่ความไปหา กินไปด้วยกัน เปให้ทุกคืนจะเกาคางให้
ไปเถอะ
ลาลา
ทุกวัน
ผู้ชายเขาไม่
ออกไป
อย่าห่วง
ชอบ
ยังไม่ได้ตบ
ยัง
เดี๋ยวหยุดเขายังไม่ได้ตบอีแมว
เอายังไม่ตบเหรอ
เขาแค่เงื้อ
เอาเหรอกูก็ระวังตัวไปก่อนถ้าเงื้อยังน่ากลัวขนาดนี้อ่ะ
ชิบหายกูละปวดหัวจังเลย
นี่
เจ้าภาพพวกนี้เขาดูอยู่ปะเนี่ย
ลาลา
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยว
ไอ้นี่ก็เงื้อช้าเหลือเกิน
ทำไมเป็นอะไรเป็นอะไรพี่เป็นอะไรโอ๊ยเป็นอะไรเป็นอะไร
ความดันขึ้นอีกมั้ง
ความดันเหรอ
เอา
ดีเลย
บอกให้ไปฉีดยาก็ไม่เชื่อเบาหวาน
ความ
ฮะ
ยา
ยาอยู่ไหน
เฮ้ย
อะไร
ยาหยอดตา
อาการนี้มาอีกแล้วหัวตายหา
เบาหวานเป็นอะไร
ไป
เอายา
เลยเอา
เอายา
ทุกคนเร็ว
ยาก่อนเลย
เป็นอะไรอ่ะ
กลับไปก่อนเลย
ลาล่า
กลับไปก่อน
ฉันรักพี่นะ
ลาล่า วันนี้พี่คงคุยกับลาล่าไม่ได้
ทำไมอ่ะ
พรุ่งนี้ค่อยคุยกัน
เป็นอะไร
กลับ
พี่
อ่ะ
ไปก่อน
ปวดหัว
เป็นอะไรความดันขึ้นเหรอ
เร็วๆเออเขาไปบ้านกกอกมากลับไปก่อน
เออก็ กูเบาหวานกูก็กำลังจะขึ้น
เอายา
รอสักครู่
พี่เป็นอะไร
เฮ้ยไอ้ต๊อบยาเฮ้ย
ทำไมอ่ะมาคุยกับฉันน่ะเป็นอะไรนักหนาเล่า
เออเดี๋ยวมึงก็รู้เดี๋ยวไอ้ต๊อบยา
เป็นอะไรพี่ไม่ใช่ฉันก็เป็นอะไรไม่สบายเหรอ
มา
เขาเป็นอะไรทำไมมึงไม่ดูแลเขา
มึงก็ถามจังอีอะกูก็ลืมเรื่อง กูก็เพิ่งเคยเล่นเนี่ย
พี่เป็นอะไรอ่ะเฮ้ยมึงเอา
ไปเอาเชือกมา
ฮะ
เบาหวานขึ้นหรือเปล่า
เอาเชือกมามัดกูก่อน
เอาเข็มมาฉีด
เอาเชือก
เอาเชือกมามัดกูก่อน
เอาเชือกเชือก
พี่เป็นอะไร
เชือกเฮ้ยเชือก
พี่เป็นอะไร
ลาล่า วันนี้พี่ปวดหัวมาก
ทำไมอ่ะคุยกันไม่กี่คำเองเป็นอะไรพี่เป็นอะไร
เฮ้ยเชือก
ลาล่ากลับไปก่อน
เชือกเอาไม่อยู่เอามาคำได้ไหม
เอาเชือกมาเอาเชือกมา
อะไรไม่เจอวะ เฮ้ยเชือกเชือก
ลาล่ากลับไป
ทำไมฉันยังไม่อยากกลับก็ยังไม่หายคิดถึง
ลาล่ากลับไป
ก็ยังไม่หายคิดถึงเลยอ่ะพี่เป็นอะไรคุยนิดเดียวเอง้
โอ ย โอ้ย เจ็บมา ปวด
เป็นอะไรอ่ะ เฮ้ยเป็นอะไร
ลวดร้าว
พี่ไม่ใช่ยันเป็นอะไร
ตั้งสติไว้หน่อยเฮ้ย
เฮ้ยพาไปหาหมอไหม
อาการนี้ที่มันเคยเป็นกลับนี่กลับไปก่อนได้ไหม
กลับไปไหนแล้วกูยังคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเลย
มันเกิดอะไร
อายาดม เอาน้ำไปกิน
ขึ้นกับเรา เออ ร้าว กาย
มึงตั้งสติ
พี่เป็นอะไรฉันจะพาไปหาพี่ไปหาหมอพี่เป็นอะไรไหม
เธอพาไม่ไปไม่ได้มีแค่สองคนที่รู้เธอไม่ต้องยุ่ง กลับไปซะกลับไปบ้านเธอซะ
กูยังคุยไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
เชื่อฉันเถอะ
แสง จันทร์ สาด ส่อง
พี่เป็นอะไรเฮ้ยสั่นด้วยอ่ะเขาสั่นด้วย
ไปก่อน
ต้องกาย
ทำยังไง
อันตราย
ทำใจดีๆไว้หนู
เธอกลับบ้านไปก่อนได้ไหม
ยังไม่อยากกลับมา
โอ้โห
มันปวดร้าว
ไม่ว่าฉันจะเป็นอะไร
ทนไม่ไหว ไม่รู้ตัว
กลับบ้านไปก่อนเดี๋ยวยาแก้ปวดมาให้มันกินก่อนสิ
เฮ้ย เฮ้ย มาแล้ว ไอ้ตั๊บ ช่วยตัวเองไปก่อน ไอ้ตั๊บ ไอ้ตั๊บ ไอ้ตั๊บ
เวชยันกินยา2 เม็ดหรอวะ เฮ้ย เฮ้ย กูพี่
ไอ้ตั๊บ
กูพี่มึงนะ ช่วยด้วย
เอาไป
ไปก่อนแล้ว ไปก่อนแล้ว